อืมอืม เธอยังไม่นอนอยู่เหรอคะหืม ดึกขนาดนี้แล้วนะ พี่เป็นห่วงนะรู้ไหมตื่นดึกๆแบบนี้น่ะไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ แล้วทำไมไม่ยอมนอนคะคนเก่ง ไม่ยอมบอกพี่อีก แบบนี้พี่ก็ไม่รู้สิคะ หรือว่าแอบหิวละสิถึงได้ยังไม่นอนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพุงป่องเอานะคะกินตอนนี้น่ะ อืมแล้วเด็กจะไม่บอกพี่จริงๆหรอคะว่าทำไมไม่นอนน่ะ อืมอืมอืม ฟังพี่หน่อยได้ไหมคะพี่อยากให้เธอพักผ่อนจริงๆนะสัญญาเลยว่าถ้าเธอนอนหลับพี่จะไม่ดื้อไม่สนด้วยก็ได้ แต่ ถ้าเด็กเธอนี้ดื้อพี่คงต้องหาวิธีทำให้เธอเหนื่อย จนต้องหลับคาเตียงเลยดีไหมคะ <laughs> งั้นพรุ่งนี้ค่อยเล่าให้พี่ฟังนะคะว่าเธอฝันถึงอะไรแต่พี่อยากให้เธอฝันถึงพี่ที่สุดเลย นะคะ Good night, good boy.